สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา สรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของจังหวัดพะเยาดังนี้ 9 กุมภาพันธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนากวานพะเยา ในส่วนงานด้านสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรแหล่งน้ำผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จากห้องประชุมวังสะปทุม ไปยังห้องประชุมมูลนิธิชัยพัฒนา และอาคารอเนกประสงค์สวนสุขภาพบ้านสันเวียงใหม่ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา โดยมีนายสุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาพร้อมด้วย นายลอยนจิตดอน กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พลโทพดุง ยิ่งไพบูลย์สุข กรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมถวายรายงาน นอกจากนี้ยังมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมถวายรายงานในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย 10 กุมภาพันธ์ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดงานฤดูหนาวสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาประจำปี 2566 ซึ่งจังหวัดพะเยาร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาจัดขึ้นณบริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยา โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชนชาวจังหวัดพะเยา และนักท่องเที่ยวร่วมเที่ยวชมงานเป็นจำนวนมาก โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา เพื่อนำไปใช้ในงานสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพะเยา รวมทั้งให้ส่วนราชการได้จัดแสดงผลงานในรูปแบบนิทรรศการ แบบมีชีวิต เผยแพร่ผลการดำเนินการ และเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดพะเยาได้เที่ยวชมงานหลังฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย 17 กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยา ประจำปีการศึกษา 2564 ณ หอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยา โดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพะเยา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 34 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา อุปนายกสภามหาวิทยาลัยพะเยา ในการนี้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ผู้แทนมหาวิทยาลัยพะเยา และผู้แทนบัณฑิต มอบพวงมาลัยแด่ผู้แทนพระองค์ โดยในปี 2564 มีบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตจำนวน 2,138 รายเข้าร่วมในพิธี 14 กุมภาพันธ์ สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา โดยนางวิภาเชื้อเมืองพาน ขนส่งจังหวัดพะเยา จัดพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ อันเนื่องมาจากประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน คืนความสุขให้ผู้ประสบภัย คืนความปลอดภัยในท้องถนน โดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพะเยา เข้าร่วมในพิธีมอบอุปกรณ์ ให้แก่ผู้ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจำนวน 18 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,137,000 บาท โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งเป็นกองทุนที่มีรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ อันเป็นที่นิยมของประชาชน ต่อไปเป็นปฏิทินการจัดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆในจังหวัดพะเยา ในเดือนมีนาคม 2566 ตามลำดับดังนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยากำหนดจัดโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตลาดวัฒนธรรมชุมชน ไทยหรือเมืองมาง ประจำปี 2566 ในวันที่ 1 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ วัดแสนเมืองมา ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ งานประเพณีบวงสรวงพ่อขุนงำเมือง ประจำปี 2566 พิธีเปลี่ยนผ้าผูกเอวพ่อขุนงำเมือง พิธีบวงสรวงพ่อขุนงำเมือง ในระหว่างวันที่ 4-5 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และเวลา 6 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาตามลำดับ ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง และงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยา ประจำปีพ.ศ. 2566 ครั้งที่ 47 เนื่องในวันมาฆบูชา กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีเปิดงาน ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 4-6 มีนาคมนี้ เริ่มเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา และเวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ตามลำดับ ณ ท่าเรือและวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยา และมหาวิทยาลัยพะเยากำหนดจัดมหกรรมชวนกัน Run Up 2023 เสริมสร้างสุขภาพ Societal Well-being และบริการสาธารณสุขแก่ชุมชนและผู้สูงอายุ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยพะเยา